อะไรก็ว่าผมเด็กอะ งั้นพี่มาฟังเพลงนี้นะ จะได้เข้าใจผมอะ เด็กก็รักเป็นไหมพี่ เดี๋ยวเด็กคนนี้มันก็โตแล้วปะ อยากจะบอกเอาไว้และก็จำเอาไว้นะ นี่ไม่ใช่การปล้นแต่มาเป็นแฟนผมซะ เด็กก็รักเป็นไหมพี่ เดี๋ยวเด็กคนนี้มันก็โตแล้วปะ อยากจะบอกเอาไว้และก็จำเอาไว้นะ นี่ไม่ใช่การปล้นแต่มาเป็นแฟนผมซะ เอะอะเอะอะก็ว่าผมเด็ก ผมเด็กแต่ว่าผมเด็ด ผู้ใหญ่กินง่ายเพราะว่าผมไม่ผิดถึงพี่จะเมินแต่ว่าผมไม่แคร์แค่ขอโอกาสพี่อย่าใจร้ายพี่อย่าเพิ่งมีใครน้องก็ได้ไหมตอนผมโทรไปพี่อย่ารีบวางสายตอนพี่หายไปรู้ไหมน้องใจหายอย่ามาทำให้รักแล้วพี่ก็หายไป ผมจะมีแค่พี่ตราบที่ผมยังหายใจ ตอนนี้มันผูกพันทั้งตัวและสายใย ผมของงอแงถ้าเกิดว่าพี่ติดสายใคร พี่มาทำให้ผมเพ้อทำให้ผมต้องละเมอทุกๆวันผมอยากเจอ อยากจะเจอแต่หน้าเธอ ตอนนี้พี่ไปอยู่ไหน อยากให้รู้ว่าห้องใคร ใจของผมล่องลอยไป อยู่กับผมก็พอใจ โอ้ XCNKP 2 3 yeah yeah โอ้เด็กก็รักเป็นไหมพี่ เดี๋ยวเด็กคนนี้มันก็โตแล้วปะ อยากจะบอกเอาไว้และก็จำเอาไว้นะ นี่ไม่ใช่การปล้นแต่มาเป็นแฟนผมซะ เด็กก็รักเป็นไหมพี่ เดี๋ยวเด็กคนนี้มันก็โตแล้วปะ อยากจะบอกเอาไว้และก็จำเอาไว้นะ นี่ไม่ใช่การปล้นแต่มาเป็นแฟนผมซะเอะอะเอะอะก็ว่าผมเด็ก ผมเด็กแต่ว่าผมเด็ด ผู้ใหญ่กินง่ายเพราะว่าผมไม่ผิดถึงพี่จะเมินแต่ว่าผมไม่แคร์แค่ขอโอกาสพี่อย่าใจร้ายพี่อย่าเพิ่งมีใครน้องก็ได้ไหมตอนผมโทรไปพี่อย่ารีบวางสายตอนพี่หายไปรู้ไหมน้องใจหายเด็กก็รักเป็นไหมพี่ เดี๋ยวเด็กคนนี้มันก็โตแล้วปะ